สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง EP ที่ 136 นะคะ วันนี้มีพระบ้านค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะพี่ๆ ที่รายการละ 300 บาทนะคะ 2 องค์ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ นี่เลยด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ๆ ยังคงเป็นเบอร์เดิมลายเดิมเลยนะคะ 0910629533 ค่ะ สามารถโทรกันเข้ามาได้ตลอดหรือว่าแอดผ่าน ID Line มาได้เหมือนกันนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะพี่ๆเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านสวยๆกันเลยนะพี่ๆนะรายการที่1ค่ะ นี่เป็นรายการนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะวัดพญาตค่ะพี่ๆรายการที่1สวยงามเลยค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะพี่นะนี่เลยค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยอันนี้ด้านหลังนะคะพี่คะรายการนี้รายการที่1นะนี่เลยค่ะรับชมกันดูค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะรายการที่2เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่ๆรายการที่2นะคะนี่300 บาททุกรายการ2องค์500จะส่งให้ฟรีนะคะพี่ขานี่ราคาพิเศษเลยนะชื่นชอบยังไงก็สามารถพิจารณาดูก่อนได้เลยค่ะรายการหมายเลข2ค่ะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการหมายเลข3ค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเงินค่ะพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ๆรายการที่3นะคะนี่สวยงามเลยคมชัดเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่3ค่ะพี่ขานี่สวยๆเลยค่ะ รับชมกันดูก่อนได้เลยนะพี่ๆชื่นชอบรายการไหนก็แจ้งหมายเลขรายการแจ้ง EP รายละเอียดกันเข้ามาให้ชัดเจนนะคะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่4ค่ะรายการนี้เลยเป็นสมเด็จนะคะสมเด็จอกคุดนะพี่นะรายการหมายเลข4นะคะนี่เลยสวยงามนะพี่นะรับชมดูชื่นชอบสนใจยังไงนะพี่ๆก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะใครปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะใครแจ้งน้องว่าปิดก็คือได้ก่อนเลยนะคะพี่คะรายการนี้หมายเลข4ค่ะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่5ค่ะพี่ๆนี่เลยค่ะรายการนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะคะหลวงปู่ทิมค่ะวัดระหารไร่ค่ะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้สวยงามเลยรายการนี้นะคะรายการที่5ค่ะ นี่เลี่ยมกรอบไปให้ พร้อมใช้งานเลยนะสวยงามมากๆเลยไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่6ค่ะพี่ๆเป็นปางซ่อนหานะคะหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆรับชมดูก่อนได้เลยนะคะชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะพี่ค่ะรายการที่6ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่7ค่ะ เป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะนี่สวยงามเลยค่ะรับชมดูนะพี่ๆชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะนี่สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ค่ะรับชมกันดูนะ ไปกันต่อเลยค่ะที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่8ค่ะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะรายการนี้เป็นรายการที่8นะคะพี่ขาสวยงามเลยพี่ๆรับชมดูนะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามา ติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่8ค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่9ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่9ค่ะพี่ๆค่ะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะนี่สวยงามเลยค่ะพี่ค่ะรับชมดูได้เลยชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆรายการที่9ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่10ค่ะอันนี้จะเป็นเขี้ยวหมูนะคะพี่ค่ะรายการหมายเลข10นะชื่นชอบยังไงก็ลองรับชมดูค่ะพี่ค่ะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอด ID ไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่11ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่11นะคะนี่สวยๆเลยค่ะรับชมดูได้เลยนะพี่ๆชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่12ค่ะพี่ๆเป็นนางพญานะคะนี่สวยงามเลยพี่ๆนะรับชมดูได้เลยค่ะรายการที่12นะคะพี่ค่ะชื่นชอบยังไงก็โทรกันเข้ามานะพี่นะเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างเลยค่ะอย่าลืมแจ้ง EP แจ้งหมายเลขรายการกันด้วยนะพี่นะนี่เลยรายการที่12รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆเป็น เหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่13ค่ะนี่ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะสวยงามรับชมดูได้เลยค่ะพี่รายการที่13รายการต่อไปค่ะรายการที่14ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะรายการนี้นะรายการที่14ค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะนี่พร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยรายการที่14ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่15ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบยนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะนี่แล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะพี่นะนี่สวยงามเลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่15ค่ะพี่ๆรับชมดูนะชื่นชอบรายการไหนก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่16ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่16ค่ะพี่ๆนี่ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยค่ะเป็นพิมพ์นิยมนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้ค่ะรายการที่16รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่17ค่ะพี่ๆเป็นซุ้มกอนะคะนี่เลยเป็นสามเกลอแบบนี้สวยงามเลยพี่ติดกันไปแบบนี้เลยนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่17ค่ะพี่ๆนี่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะคะก็ขอได้ที่ในไลน์เลยนะพี่นะส่งรูปภาพให้ดูได้ทางไลน์นะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่17ค่ะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่18ค่ะ รายการนี้เลยค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่ๆรายการที่18นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะขอคนรับจริงนะคะพี่คะรายการนี้รายการที่18ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่19ค่ะเป็นเหรียญ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ค่ะรายการนี้เลยรายการที่19นะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะรายการไหนถูกใจนะคะก็สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ค่ะนี่เลยรายการที่19ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆ รายการนี้เลยค่ะรายการที่20นะคะเป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่ขานี่รับชมดูได้เลยนะชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจองได้ค่ะพี่ขารายการที่20ค่ะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะรายการที่21ค่ะพี่ๆเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขารายการนี้นะรายการที่21นะคะอันนี้หนักด้วยนะพี่นะนี่มีน้ำหนักแล้วก็เก่าสวยดีเลยนะคะรายการที่21ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่22ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะรายการที่22ค่ะนี่รับชมดูได้เลยค่ะอยู่ในกรอบอย่างหนาเลยนะพี่นะรายการหมายเลขที่22นะคะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่23ค่ะ รายการที่23นะคะพี่ๆนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะสวยงามเลยนะพิมพ์เก่าสวยเลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยนะนี่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะคะแจ้งน้องกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะรายการที่23ค่ะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่24ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญฉลุนะคะหลวงพ่อโสธรค่ะปี2460ค่ะ เป็นพิมพ์ฉลุแบบนี้นะพี่นะแล้วก็เลี่ยม จับขอบข้างไปให้นะคะนี่เก่าสวยดีเลยพี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่24ค่ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่25ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญฉลุนะคะ หลวงพ่อฉุยค่ะพี่ๆค่ะเลี่ยมจับขอบข้างไปให้เนาะสวยงามมากๆเลยนะพี่นะอันนี้ด้านหลังค่ะนี่แต่งพิมพ์ฉลุสวยงามแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 26 ค่ะพี่ๆเป็นนางกวักนะคะพี่ขานี่เลยนะ เป็นนางกวักนะคะ เป็นไม้แกะนะพี่นะรายการนี้เลยค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะสวยงามมากๆเลย พี่ๆรับชมดูนะคะ ชื่นชอบยังไงพี่โทรกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรติดต่อของน้องอยู่ด้านล่างค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะพี่ๆจะเป็น พระอันนี้พระอะไรน้องไม่แน่ใจนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เป็น พิมพ์ปกโพเนาะพี่เนาะสวยงามมากๆเลย รายการนี้นะเป็นรายการที่ 27 ค่ะพี่ๆค่ะสวยๆเลย รับชมพิจารณากันดูได้เลยนะคะพี่ๆรายการหมายเลขที่ 27 ค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็แจ้งน้องกันเข้ามาได้นะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 28 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการนี้รายการที่ 28 นะ นี่เป็นรุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะ รายการที่ 28 ค่ะพี่ๆเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังจับขอบข้างไปให้เนาะรายการนี้เลยค่ะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 29 ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เลี่ยมให้อยู่ในกรอบค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 29 นะ300 บาททุกรายการ 2 องค์ 500 เท่านั้นนะคะพี่ขานี่เลย คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับราคาโปรโมชั่นนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีด้วยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าสนใจถูกใจยังไงอยากเก็บปลายทางก็แจ้งน้องได้เลยค่ะพี่ขานี่เลย รายการต่อไปกันเลยค่ะพี่ขาจะเป็นรายการที่ 30 ค่ะพี่รายการที่ 30 นะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โตะวัดประดูชิมพี่ ไปให้พร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยสวยงามเลยค่ะ นี่ด้านในก็เป็นพระปิดตาจัมโบ้แบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่ 30 ค่ะพี่ขาสวยๆเลยอ่ะสวยงามไปพร้อมกล่องตลับกำมะหยี่สวยๆเลย ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 31 ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะคะพี่ขารายการนี้นะ เดี๋ยวน้องจะเอาด้านในให้รับชมนะคะ อันนี้ไปพร้อมกล่องตลับสวยงามเลยพี่รายการหมายเลข 31 ค่ะ นี่ด้านในนะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูค่ะ สวยงามเลยพี่ๆปี 2532 ค่ะนี่รับชมดูนะ รายการต่อไปค่ะพี่ขาจะเป็นรายการที่ 32 ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ขารายการที่ 32 นะ นี่ตรงฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่ 32 ค่ะพี่ๆชื่นชอบยังไงแจ้งน้องมาได้เลยนะ รายการหมายเลข 32 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 33 ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 33 นะคะ ชื่นชอบยังไงพี่ๆสามารถจับจองได้เลยนะ รายการหมายเลข 33 รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 34 ค่ะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ อันนี้หนาแล้วก็มีน้ำหนักด้วยเนาะพี่เนาะรายการนี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจองได้ค่ะพี่ๆสนใจรายการไหนสามารถสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 35 ค่ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อฉุยแล้วก็เป็นเนื้อเปียกทองเนาะเลี่ยมจับขอบข้างไปให้สวยแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 35 ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 36 ค่ะพี่ๆรายการหมายเลข 36 ค่ะ เป็นพระปิดตายันยุ่งค่ะ รายการที่ 36นะนี่เก่าสวยดีเลย พี่ๆรับชมดูได้เลยนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 37 ค่ะพี่ๆเป็นอุปคุตนะพี่นะ พิมพ์นาคปกหรือเปล่าเนาะพี่น้องมีพิมพ์ด้านหลังแบบนี้นะคะนี่น่าจะเป็นอุปคุตเนาะดูแปลกตาดีค่ะพี่ขาน้องก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ค่ะถ้าชื่นชอบยังไงนะพี่สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะพี่ๆนะ เป็นรายการที่ 37 ค่ะ รายการต่อไปเลยค่ะ จะเป็นรายการที่ 38 ค่ะพี่ๆเป็นแหวน 18K นะคะ หัวสีแดงแบบนี้เลย รายการนี้นะเป็นรายการที่ 38 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 39 ค่ะพี่ๆปิดตาจัมโบ้ค่ะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 39 ค่ะพี่ๆชื่นชอบยังไงจับจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 40 ค่ะ เป็นมีดหมอหลวงปู่โตะนะคะพี่ค่ะไปพร้อมรูปถ่ายของหลวงปู่โตะนะนี่เป็นมีดหมอแบบนี้นะคะเลี่ยมไปให้นะพี่นะอยู่ในกรอบเลยค่ะ รายการที่ 40 ค่ะ ไปให้พร้อมรูปถ่ายเนาะไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 41 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะพี่นะรายการนี้ไปพร้อมกล่องตลับให้นะคะพี่ค่ะรายการที่ 41 นะพี่ๆนะเดี๋ยวเอาด้านในให้รับชมนะคะ นี่เลยเป็นรายการที่ 41 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ รายการที่ 41 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 42 ค่ะ อันนี้เป็นพระอะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ เอาเป็นว่าระบุเป็นหมายเลขรายการที่ 42 มาได้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะ นี่เลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยอย่างสวยงามเลยค่ะ เป็นรายการที่ 42 รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 43 ค่ะพี่ๆเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะ ปิดตาสามเกอค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่ 43 ค่ะพี่คะปิดทองลงรักไปให้เรียบร้อยเนาะนี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่คะนี่อยู่ติดกันไปให้แบบนี้เลย รายการที่ 43 ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 44 ค่ะพี่ๆเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการที่ 44 นะ นี่เลยค่ะสวยงามทุกรายการเลยพี่ๆรับชมกันดูพระบ้านพระเก่าสวยๆเลยนะคะ ก็สนใจยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 45 ค่ะพี่ๆรายการนี้แล้วกันเป็นพระปิดตานะนี่อยู่ในกล่องตลับเดี๋ยวน้องจะเปิดเอาด้านในให้รับชมนะ องค์เล็กๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่รายการนี้นะเป็นรายการที่ 45 ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 45 ไปพร้อมกล่องให้นี่สวยงามเลยค่ะพี่ๆรายการที่ 45 นะพี่ๆนะนี่เลยสวยๆเลยค่ะ นี่ไปเป็นกล่องให้แบบนี้เลยนะ หมายเลขที่ 45 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 46 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะอันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรยังไงนะคะพี่คะแต่ว่าดูเก่าดูสวยดีเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 46 ค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 ค่ะพี่ๆเป็นนางพญาค่ะ รายการที่ 47 นะ นี่สวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลย รายการหมายเลข 47 ค่ะพี่ๆค่ะชื่นชอบยังไง สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะรายการที่ 47 รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 48 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ค่ะอันนี้เนื้อมีน้ำหนักเนาะเป็นเหมือนเหรียญหล่อนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเหรียญหล่อพระราหูอมจันทร์นะคะพี่ค่ะสวยงามเลย เก่าสวยดีเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่ 48 นะคะพี่ค่ะรายการที่ 48 นะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 49 ค่ะ เป็นพระหูยานนะคะ รายการที่ 49 นะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไปแบบนี้เลยเนื้อชิ้นเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ 49 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 50 ค่ะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญเงิน เป็นของจีนเนาะพี่เนาะเป็นเหรียญสะสมเหรียญโบราณนะคะ รายการนี้เลยค่ะพี่สวยงามมากๆเลยเก่าสวยดีเลยพี่รับชมดูได้เลยนะ รายการที่ 50 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 51 ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นพระขุนแผนนะคะ องค์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ รายการหมายเลข 51 ค่ะ สวยงามเลยพี่ๆรับชมดูได้เลยนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการที่ 51 รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 52 ค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะ ปี 17 ค่ะพี่ค่ะ รายการนี้เลยสวยงามมากๆเลยอ่ะรายการที่ 52 ค่ะพี่ๆนี่สวยๆเลย รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 53 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2460 ค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 53 ค่ะพี่ๆรายการนี้เลยนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 54 ค่ะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ รายการหมายเลข 54 นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 54 ค่ะพี่ๆค่ะนี่สวยงามมากๆเลย รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 55 ค่ะ เอาเป็นเหรียญนี้แล้วกัน นี่เลยพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน เป็นรายการที่ 55 นะคะพี่ๆรายการที่ 55 นะ สวยงามเลยพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ อย่างสวยเลย รายการที่ 55 ค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 56 ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ขานี่เนื้อมีเป็นเนื้อแบบหนักๆนะพี่นะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นรวมพระแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะพี่นะเป็นรายการที่ 56 ค่ะพี่ขาสวยๆเลย รับชมพิจารณากันดูได้เลยนะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยช่องทางการติดต่อของน้องอยู่ด้านล่างนะคะ รายการนี้รายการที่ 56 ค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 57 ค่ะพี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 57 ค่ะพี่ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พิมพ์ว่าวจุฬานะพี่นะ ไปพร้อมกล่องตลับสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะองค์น้อยๆเนาะพี่เนาะรายการที่ 57 ค่ะพี่ๆนี่รับชมดูได้เลย ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะไปพร้อมกล่องตลับแบบนี้เลยนะ สวยงามเลยค่ะ รายการที่ 57 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 58 ค่ะพี่ๆ นี่เลยค่ะ เป็นพระแก้วมรกตนะคะ รายการที่ 58 นะนี่อยู่ในกรอบนะคะพี่ๆคะสวยงามเลยนะพี่นะรายการนี้เลย สวยๆเลยนะคะพี่ขารับชมดูได้เลยนะ เป็นรายการที่ 58 นะคะ นี่ชื่นชอบยังไงก็จับจองได้นะพี่นะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 59 ค่ะ เป็นชินราชไปเสมาค่ะพี่คะรายการนี้นะ รายการที่ 59 ค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะสวยๆเลยค่ะพี่คะ300 บาททุกรายการ 2 องค์ 500 จัดส่งให้ฟรีนะคะ ชื่นชอบยังไงก็จับจองได้เลยค่ะพี่คะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 60 ค่ะ เป็นพระลีลานะคะพี่ขาเนื้อชินนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 60 นะคะพี่ๆขาชื่นชอบยังไงก็จับจองกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 61 ค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จค่ะโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะ รายการที่ 61 ค่ะ นี่พิมพ์เก่าพิมพ์สวยเลยพี่รับชมดูได้เลยนะชื่นชอบยังไงอย่าลืมจำหมายเลขรายการนะคะ แจ้ง EP การเข้ามาให้น้องด้วยนะพี่นะรายการที่ 61 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 62 นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ นี่ถักเชือกไปให้ด้วยเนาะพี่น้องนี่เลยสวยงามเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 62 นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 63 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญฉลุค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ รายการที่ 63 สวยงามมากๆเลยนะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยค่ะเลี่ยมจับขอบข้างไปให้เนาะนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รับชมดูได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 64 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆพิมพ์นิยมค่ะ นี่เส้นคมชัดเลยสวยงามเลยนะพี่นะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าแอด ID Line มานะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 64 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 65 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่ค่ะพี่ๆนี่ สวยงามเลยด้านหลังนะคะ นี่ก็มีรูปยันเนาะมีรายละเอียดด้านหลังด้วยนะคะ พี่คะรายการนี้เลย เป็นรายการที่ 65 นะคะ รายการต่อไป รายการที่ 66 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดหนังค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่ 66 ค่ะ สวยๆเลยเลี่ยมอยู่ในกรอบให้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ 66 รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 67 ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้เลยค่ะ เป็นพระกิ่งนะพี่นะด้านบนนี้แต่งเป็น พิมพ์ปกโพมาให้ด้วยเนาะนี่สวยงามเลยค่ะพี่รายการนี้นะ เป็นรายการที่ 67 นะคะพี่ๆค่ะอันนี้ กิ่งเขย่าดังเนาะพี่เนาะรายการนี้เลยค่ะ รายการที่ 67 สวยงามมากๆเลยนี่พี่ๆรับชมดูนะ ถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนก็แอด ID ไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 68 ค่ะ เป็นสมเด็จ อันนี้เหมือนจะเป็นสมเด็จองค์ซ้อนตรงนี้นะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ เป็นรายการที่ 68 ค่ะ เก่าสวยเลยพี่รับชมดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะ ก็สามารถโทรเข้ามาค่ะพี่ขาเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะคะ รายการนี้นะพี่นะเป็นรายการที่ 68 นะคะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 69 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่ 69 นะพี่ๆสวยงามเลยรับชมกันดูนะพี่นะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 70 ค่ะ เป็นพระลีลานะคะ เป็นพระลีลาเนื้อชินเนาะพี่เนาะเลี่ยมไปให้นะคะ นี่แบบนี้เลยเลี่ยมเปิดหน้าสวยๆเลยนะคะ นี่เก่าสวยเลยค่ะพี่ขารายการนี้นะ รายการที่ 70 ค่ะพี่ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 71 ค่ะ ปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะ รายการที่ 71 นะคะชื่นชอบยังไงนะพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 72 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพค่ะ ปี 2482 นะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ นี่เลยสวยงามค่ะ เป็นรายการที่ 72 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 73 ค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ รายการนี้รายการที่ 73 นะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะพี่ค่ะแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง EP กันเข้ามาให้ชัดเจนนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 74 ค่ะพี่ค่ะ อันนี้เป็น พระ รายการที่ 74 นะคะพี่รายการนี้เป็นพระนาคปกเนาะพี่เนาะรายการนี้เก่าๆค่ะพี่ๆค่ะก็รับชมพิจารณากันดูได้เลย ชื่นชอบยังไงนะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 75 นะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นรูปภาพมันน้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะเป็นรูปภาพภาพถ่ายเก่าๆ พี่ๆก็ลองรับชมดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ 75 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 76 ค่ะพี่ๆเป็นพระยอดธงนะคะพี่ค่ะรายการที่ 76 นะนี่เลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะ สวยงามค่ะพี่รับชมดูได้เลยค่ะ รายการที่ 76 นะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 77 ค่ะพี่ๆ เป็นพระนาคปกนะพี่นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 77 นะคะพี่ขา นี่เลยเก่าๆสวยๆเลยค่ะ พี่ๆรับชมพิจารณาดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 78 ค่ะ เป็นงบน้ำอ้อยนะพี่นะ รายการนี้นะ รายการที่ 78 นะ นี่รับชมดูได้เลย ชื่นชอบยังไงนะคะ ก็จับจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 79 ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชแบบนี้เลยค่ะพี่ขา นี่เลย เป็นพิมพ์เก่าๆเนาะพี่เนาะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่ 79 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะ รายการที่ 80 นะคะ นี่ไปพร้อมถุงแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะ นี่สวยงามมากๆเลย พิมพ์เก่าพิมพ์สวยเลยนะคะ รับชมกันดูค่ะ รายการที่ 80 รายการสุดท้ายนะคะ 300 บาท 2 องค์ 500 จัดส่งฟรีนะคะพี่ๆ สนใจถูกใจยังไงนะ ก็โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ช่องทางการติดต่อนี้เลย 0910629533 ค่ะ หรือจะแอดผ่าน ID Line มาได้เหมือนกันนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ